พลังหัวทองเหมือนเดิม
ครับ
โยสุโขทัยครับ ก็
แต่จริงๆเนี่ยเราร่วม NGO มากี่ปีละ
โหแข่งมาหลายปีแล้วครับพี่ แข่งทุกปีอ่ะก็ทำกันมาตลอดครับมาหลายเดือนแล้วตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วแล้วครับ
จริงๆนี่พลังหัวทองเรานี่ก็เรียกว่ามีชื่อเสียงอยู่แล้วในรุ่น 59ชัก 5 66ชัก5เนี่ย
966
แล้วถ้ายิ่งเป็นคาบูนี่เรียกว่าจัดว่าฝีไม้ลายมือเนี่ย ก็เรียกว่าเป็นระดับต้นๆเลย
ใช่ครับ
นะครับ
เป็นแชมป์มันก็ยากนะพี่
ครับ
แต่รักษาแชมป์มันยากกว่า
สถิติปีที่แล้วเราอยู่ที่เท่าไหร่ฮะ
ที่หนึ่งครับเป็นแชมป์ครับ
พี่หนึ่ง
ถ้าเกียร์เข้าครบก็มีลุ้นไง
กูบอสกูกูจะทำให้เด็กมันดูเจ็บกูบอสกูกูจะทำให้พวกมึงดูเจ็บกูบอสกูกูแม่งโหดแม่งทุกอนูใครๆก็ต้องเรียกว่าลูกพี่แม่งทุกอนูเจ็บกูบอสกูกูจะทำให้เด็กมันดูเจ็บกูบอสกู
วันนี้นะอยู่ในรายการ NGO Superfast 2025 นะครับ แล้วก็อยู่กับทีมแข่งนะครับจากทางภาคเหนือนะฮะ
ใช่ครับพี่
แนะนำตัวเองดีกว่าน้องๆน่าจะคุ้นชินอยู่แล้ว
สวัสดีครับผม พลังหัวทองเหมือนเดิม
ครับ
โยสุโขทัยครับ
ก็เรียกว่าปีนี้ก็เป็นการแข่งขัน International ครั้งแรก แต่จริงๆเนี่ยเราร่วม
ก็
NGO มากี่ปีละ
โหแข่งมาหลายปีแล้วครับพี่ แข่งทุกปีอ่ะสิ้นปีอะนะ
ปีนี้กี่คันกี่รุ่น
ก็เหมือนเดิมครับ ก็66ชัก5คาบู
ครับ
แล้วก็59ชัก5แล้วก็56ชงเชง
สามรุ่นด้วยกัน
ใช่ครับพี่
ในวันนี้เนี่ยเตรียมรถมาเป็นยังไงบ้างสำหรับการแข่งขันในรอบนี้ปีนี้
ก็ทำกันมาตลอดครับมาหลายเดือนแล้วตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วแล้วครับก็ทำมาเรื่อยๆก็ทำแต่ก็ไม่ค่อยได้โพสต์ได้อะไรก็ทำกันมาตลอด พวกรถพวกอะไรเงี้ยครับ
จริงๆนี่พลังหัวทองเรานี่ก็เรียกว่ามีชื่อเสียงอยู่แล้วในรุ่น 59ชัก 5 66ชัก5เนี่ย
966
แล้วถ้ายิ่งเป็นคาบูนี่เรียกว่าจัดว่าฝีไม้ลายมือเนี่ย ก็เรียกว่าเป็นระดับต้นๆเลย
ใช่ครับ
นะครับ ปีนี้เป็นยังไงบ้างสำหรับเป้าหมาย
ก็
ใน3รุ่นที่ลง
เป็นแชมป์มันก็ยากนะพี่แต่รักษาแชมป์มันยากกว่า
ครับ
เพราะว่าปีที่แล้วเป็นแชมป์
สถิติปีที่แล้วเราอยู่ที่เท่าไหร่ฮะ
ที่หนึ่งครับเป็นแชมป์ครับ
พี่หนึ่งเวลา
ปีที่แล้วมัน7400พี่แต่ปีนี้มันดีกว่าเดิมถ้าเกียร์เข้าครบก็มีลุ้นไง
7400 เป้าหรือที่เราซ้อมมาก่อนการแข่งขันเป็นยังไงบ้าง
ก็ดีกว่าเดิมครับดีกว่าปีที่แล้วเยอะ
ก็คือดีกว่า74
ใช่ครับดีกว่า
แสดงว่าต้องเห็น73
ก็อาจจะดีกว่า
ลุงครับ สายน้ำมันแตกครับ มีเปลี่ยนไหมครับ
อะไรของมึงอีกไอ้ต้า
สายแตก
บอกให้มึงเปลี่ยนใหม่แล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่มีของไม่มี
โอ้โหนี่ดูมึงสายมึง ดีโอ้โห เก่าอย่างนี้สั่งหลายทีแล้วไม่เคยได้เรื่องเลยพวกมึงสั่งอะไรแล้วก็ไม่ทำอย่างนี้พวกมึงทำกันเองเลยแล้วกันไม่เอาละเบื่อ
เป็นอะไรของพวกเองวะแม่งกับเรื่องสายน้ำมันเนี่ยนี่ สาย NK Racing เนี่ยทุกอย่างมีทางออกเว้ยแก้ปัญหาได้ป๋านนท์จัดให้มาซื้อได้เลยนะครับ ไป
ขอบคุณครับ
ตาจัดการเลย
สำหรับตัวรถที่นโยใช้เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยใช้ล้อในการแข่งขันเป็นวงล้อ
ก็102อยู่แล้วพี่
ทรงที่ชอบแล้วก็เลือกใช้อยู่ตอนนี้ในรถแข่ง
ตอนนี้ผมใช้สองอย่างเลยครับทั้ง MT ทั้งห้าเหลี่ยมเลยครับ เพราะว่า
ในระหว่างการเลือกใช้เนี่ยอยากแบบว่าเป็นเล่าให้น้องๆฟังเป็นไอเดียหน่อยว่าเอ๊ะทำไมเราถึงเลือกใช้ ทรงห้าเหลี่ยมที่ตรงไหนแล้วก็
ห้าเหลี่ยมนะห้าเหลี่ยมนะในความคิดผมอะผมว่าถ้าใส่รถพวกลูกเล็กๆอะ
ครับ
พวก53หรือว่าจะเป็น56อะไรอย่างเงี้ยพี่ผมว่ามันจะดูแบบ ลู่ลมแล้วพลิ้วกว่า
อ่า
MT แต่ MT เนี่ยที่เราใส่รถลูกใหญ่เนี่ยคือว่าเราจะได้ที่หน้ายางที่มันกว้างขึ้นมาหน่อยนะพี่ประมาณนี้ครับ
ตอนนี้ก็คือการเลือกใช้ของเรา
ใช่ครับ
ถ้าอย่างใน66ชัก5เนี่ยยกตัวอย่างหน่อยว่าเราใช้
โยห้าก็จะใช้หน้า MT ไอ้หน้าห้าเหลี่ยมหลัง MT
ครับ
เพราะว่าเราจะเอาหน้ายางมันพี่แต่เราจะใส่ยางเล็กก็คือ50/100 เมื่อก่อนเราจะใส่ยางใหญ่กันใช่ไหมแต่เดี๋ยวนี้เราจะไม่ใส่ละเราจะใช้ยางเล็กเพราะยางเล็กแม่งเร็วกว่า
ครับ ใช่
รถอ่ะ ใช่พี่
นี่ก็เป็นเทคนิคเผื่อทีมแข่งน้องๆที่แบบว่ากำลังเข้าวงการก็ลองเอาไปเลือกใช้ดู
ใช่ ครับ
ใช้งานมานานแค่ไหนแล้วเนี่ย
โอ้พี่ตั้งแต่ออกแรกๆเลยครับ
สำหรับวงล้อ เรียกว่าพวกรุ่นเปิดตัวนี้ก็มีใช้กันเลย
ใช่ใช่ ใช่ครับ
นะครับเป็นยังไงบ้างสำหรับความรู้สึกในการใช้วงล้อตอง
ก็ใช้มาตลอดพี่ผมก็ไม่เคยใช้วงล้ออื่นเลยอะครับก็ทั้งมอเตอร์คอร์สผมก็ใช้แล้วพี่รถใช่
ในตัวเอสตองโมโต
ใช่ครับ
ครับ
ไซเคิลคอร์สผมก็ใช้อยู่รถเพราะว่าตอนนี้ก็ทำไซเคิลคอร์สด้วย
มีผลงานทางฝั่งมอเตอร์คอร์ส
มีใช่ครับตะวันออกครับไปตะวันออก ก็ใช้วงล้อเอตองครับอยู่
ครับ
ตลอด
ฝากถึงเพื่อนๆที่ยังไม่เคยลองใช้วงล้อเอสตองหน่อยดีไหม
ก็คือมันดีจริงๆครับเพราะว่าสำหรับผมนะผมใช้มาตั้งแต่เอตองออกแรกๆอะน่าจะร่วมประมาณ6-7 ปีแล้วมั้งพี่
ครับ
ผมก็ใช้ตั้งแต่แรกมาเลยครับ
เรียกว่า
จนมาวิบากผมก็ยังใช้เอตองอยู่
ขอ3คำให้กับวงล้อเอสตองยังนึกถึงคำว่าอะไร
ก็ ลื่นกลมแล้วก็แข็ง
และในปีนี้เนี่ยการแข่งขันที่เตรียมตัวมาเนี่ยโอ้โหวันนี้พวงมาลัยนี่ คือต้องแบบเต็มระบบอย่างนี้เลยนะ
ก็ ให้บอกเขาบอกแม่นางไว้ว่าขอให้เกียร์เข้าครบอย่างเดียวครับพี่เพราะว่าถ้าเครื่องยนต์มัน ไม่มีปัญหาอยู่แล้วก็เพราะว่าวิ่งได้แค่สองรันด้วย
โอ้โห
ใช่สองพี่
เอามี2ลัน
นะครับ
ใครคุมคันเร่งให้วันนี้
ก็มี66กับ59เป็นแยมเหมือนเดิม
ครับ
แล้วก็56นี่ให้จอบเวียดนามพี่ เพราะว่า56ตรงเชงมันแค่133โลพี่เดี๋ยวน้ำหนักมันเกินครับ
ครับ อ๋อนี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่แบบว่าทีมแข่งก็ต้องวางแผนในเรื่องของการ
ใช่ ใช่ครับ
เลือกคนขี่ทั้งฝีมือน้ำหนัก
เนี่ยอย่าง
รูปร่าง
56เนี่ยพี่เราเจียยางใช่ป่ะมันจะตรงเจงอ่ะเราก็ใช้ล้อห้าเหลี่ยมเพราะว่ามันจะมนโค้งแล้วก็ลู่ลม
ครับ นี่เป็นหนึ่งในเทคนิคเลยนะจากทีมงานช่างโยสุโขทัยพลังหัวทอง
ใช่ใช่ครับ นั่นแหละพี่
เป้าหมายเนี่ยในปี 69 แล้วนะ
ครับ
จริงๆการแข่งขันเนี่ยหลุดมาถึงเดือนมกราคมปี
ครับ
69 ปีนี้เนี่ยจะมีผลงานอะไรหรือร่วมการแข่งขันอะไรให้น้องๆ FC ได้ติดตามบ้าง
ก็ ทางตรงก็ยังแข่งอยู่แต่ ตอนปีเนี้ยคือผมจะเน้นไปที่ไซเคิลคอร์สมากกว่าพี่
ซึ่งแข่งขันอยู่ในพื้นที่ไหนบ้าง
ตะวันออกเลย
ตะวันออก
ใช่เพราะว่าเก็บคะแนน
โอ้นี่ จากสุโขทัยเราลงมา
ใช่
บุกตะวันออกเลย
ใช่ครับใช่ครับพี่
ก็ต้องบอกว่าเป็น รายการที่มีรถที่เรียกว่าเป็นรถมอเตอร์คอร์สที่
เยอะที่สุด
modify เครื่องยนต์แล้วก็แข่งขันกันแบบว่า
ใช่ใช่พี่ ใช่ใช่ใช่ครับ
เข้มข้นเลยนะ
ใช่ครับมากมาก
รุ่นอะไรที่เราคิดว่าจะร่วมทำการแข่งขัน
ตอนนี้ที่ผมทำอยู่ก็มีบังลมครับแล้วก็มียางเดิมแล้วก็ซูเปอร์คัพ
ครับ อ๋อ
ครับก็คือมีทุกอย่างที่ตะวันออกเขาเล่นกันนะพี่
แล้วถ้าเป็นในส่วนของล้อสตองโมโตที่ใช้ในอย่างรถมอเตอร์คอร์สไซเคิลคอร์สเนี่ย
ครับ ครับ
เลือกใช้ขนาดอะไรยังไงอย่างเช่นตัวรถบังลมไหม
ก็ บังลมก็จะเขาจะกติกาเขาจะคือล้อขนาด19
ครับ
หลังไม่เกิน17ก็16 17ได้
อ๋อ ครับ
หน้า19อย่างเงี้ยครับแต่ยางเดิมอ่ะก็จะเป็น17หน้าหลังเนี่ยครับ
แล้วในส่วนของล้อเอสตองโมโตที่เคยใช้ในฝั่งพวกมอเตอร์คอร์สไซเคิลคอร์สนี่เป็นยังไงบ้าง
ครับ ก็ดีครับ
โอ้ถือว่าเป็น
ก็คือมอเตอร์คอร์สเนี่ย รถเนี่ยมันเป็นรถที่วิ่งอยู่กับดินใช่ไหมพี่แล้วก็คือมันจะต้องตั้งที่รั่วตลอด
ครับ อ๋อ
แต่เอฟตองตั้งทีเดียวอยู่เลย
จบเลยเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ
แล้วก็ไม่แตกด้วยเพราะว่า
ครับ
เวลาโดนอะไรแรงๆหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
เรื่องพวกแรงกระแทกหลุมหรือ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่
เขาเรียกจัมหรือที่ชนที่มันบ่ายนะ
มัน ใช่มันชอบแตกพี่
อ่า
คือมันชอบผ่าครับล้อ
คือตั้งแต่ใช้งานมาก็
ก็ไม่เห็นไม่ได้แตกครับพี่
ยังไม่เคยเจอปัญหาอะไร
ใช่
ฝากไว้ด้วยสำหรับเพื่อนๆทั้งสายมอเตอร์คอร์สไซเคิลคอร์สหรือเอนดูโรนะ
ใช่ครับได้หมดเลยพี่
เอสตองโมโต
ใช่
ลองไปหาใช้กันดู
ใช้ดีด้วยจริงๆครับ ตอนนี้เห็นว่าเห็นเฮียว่าออกตัวใหม่มาของมอเตอร์คอร์ส
ครับ
ดีกว่าเดิมด้วยครับบอก นี่แหละครับ
ลองใช้งานกันดู
ใช่ครับ
ปีนี้เนี่ยอยากจะฝากผลงานอะไร ให้กับ FC แฟนคลับเนี่ย
ก็ฝากเหมือนเดิม ก็ทำอะไรให้น้องๆใช้เหมือนเดิม
ครับ
ก็คือ หาข้อมูลเหมือนเดิมในรุ่นล่างๆก็56 57 59 66อะไรอย่างเงี้ยครับรุ่นล่างๆเหมือนเดิมเนี่ยแหละครับ ให้น้องๆไว้ใช้กัน แล้วก็ ฝากผลงานของ ไซเคิลคอร์สด้วยที่ตะวันออกปีนี้เก็บคะแนน2รายการ
ครับ
ที่ตะวันออกเลยครับ
อย่าลืมไปติดตามชมและติดตามเชียร์ด้วยสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวเราจะพาไปชมการแข่งขันวันนี้สำหรับทีมงานช่างโยสุโขทัยพลังหัวทอง ใน3รุ่น
ครับพี่
จนถึงวันอาทิตย์เลย
แข่งพรุ่งนี้ด้วยแล้วก็วันนี้ครับ
ก็เดี๋ยวเอาบันทึกการแข่งขันมาต่อให้ดูในช่วงของวิดีโอนี้นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วก็อย่าลืมไปอุดหนุนร้านช่างโยสุโขทัยด้วยครับ
ครับ
สำหรับ EP นี้ลาไปก่อน EP นี้ไป let's go
บางกล่ำสยชัยนาทครับไส้กรอกอีสาน หิวเลยพูด
ขอ ช่างโยสุโขทัย
พอพูดแล้วก็หิวเลยใครก็ได้เดินไปไอ้ตรงบูธเตอร์มีไส้กรอกอีสานอยู่
ไส้กรอกอีสาน ใช่ใช่ไหม ร้านนี้ใช่ไหม
ใช่ฝากพูดไปด้วย
ถ้าทีมงานได้ยินเสียงนี้แล้ว เอาไส้กรอกอีสาน20 บาทเป็นห้องบรรยายครับ
20เขาไม่ขายขายชุดละ40
เฮ้ยก็ผมมีทุนแค่นี้
งั้นคุณพกไปอีกคู่นึงเหลือ20พอดีเลย
จัดมาชุดหนึ่ง คนละ10 บาท ไอ้คนละ 20 บาท
อ่ะ ใครได้ยินเสียงนะครับพิธีกรไม่มีเวลาลงไปจับจ่ายใช้สอยอาหาร
เดี๋ยวให้แยมยกล้อ ไปเอาไส้กรอกอีสานมาให้เลย
ฝาก แล้วก็คนจดเวลาด้วยนะ
มาดูครับสอบางกร่างครับช่างโยสุโขทัยครับพ่อตุ่นหนูลำลูกกาแยมแล้วก็แยมยกล้อ พ่อตุ่นชัยยาหนูลำลูกกา
7.336 ครับ อุปกรณ์ของคุณประจักษ์ด้วยแล้วก็ช่วยเติมแฟลชด้วยแค่นี้
นี่ใช่ไหมขอจัดการข้าวใช่ไหม เขามีแก้วน้ำใช่ไหม
แมทติ้ง
แต่ว่าผมเอาไมค์โอนิกาไปกางเต็นท์มานะ
เป็นไงบ้าง
คนมองทั้งลาน
สว่าง เช้า มาปรับได้
ครับ ปรับระดับได้ครับ
ดูฮะ คันนี้หมายเลข2ครับ
อะไรไส้กรอกนะพี่
ไส้กรอกอีสานนะ
อ๋อ
ไส้กรอกอีสาน
หิวแหละ
ก็เปลี่ยนไปบ้างก็ได้
เนาะ มาดูครับช่างโยสุโขทัยครับ เข้าผ่าชัยยาครับพ่อสุขุมลำลูกกา โอ้ไล่กูไม่อ่านนะ จะให้บอสไล่กูออกเลยเหรอ โอเค อ่ะมาดูครับรางสุดท้ายครับแยมยกล้อโยสุโขทัยครับสอบางกลางครับสยชัยนาท
แรก
เอาละครับนี่คือลำ2ของวันนี้ได้ลุ้นแล้วครับช่างโยสุโขทัยสุดท้ายแรงบอกแรงหรือเปล่า 7.329 ครับน่าจะอยู่โพเดียมบน
7.329 ครับ
อยู่ที่
ทุกสนามไม่ต้องถาม We'll kill this shit อย่ามาย้ำหนึ่งในสาม We'll kill this shit King Brad We'll kill this shit King Brad.